สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกท่านเข้าสู่ช่วงของฤกษ์เดือนดี ฤกษ์ดวงสะดวกนะคะ เอาเป็นเน้นความสะดวกสบายแล้วกันนะคะ วันนี้เราจะมาพยากรณ์คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ภาพรวมนะคะ ในช่วงของปี 2566 นะคะ เดือนไหนเป็นเดือนที่ดี เดือนไหนไม่ควรทำอะไรละเว้นอะไร เราจะระบุเป็นเดือนๆนะคะ และคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ เพื่อให้เกิดความแม่นยำ คุณต้องดูอ้างอิงกับปฏิทินจีน ปฏิทินไทย อันนี้จะเป็นการแบบว่าบอกแนวทางทาโร่ในการคำนวณเดือนนะคะ ทีนี้ ถามว่าฤกษ์แบบนี้สามารถใช้ได้ไหมก็เหมือนปฏิทินนะคะ มันเป็นฤกษ์สะดวกฤกษ์รวมๆองค์รวมเท่านั้น ถ้าคุณอยากรู้เฉพาะเจาะจง คุณต้องใช้เขาเรียกว่าถ้าคุณจะทำบุญบ้าน ใครเป็นเจ้าบ้าน วันเดือนปีเกิดนะคะ เวลาเกิดอะไรเงี้ย ก็จะมีการคำนวณที่มันเป็นการเจาะจงมาก แล้วก็ลงลึกลงไปในรายละเอียด อันนี้ถือว่าฟังไว้เป็นแนวทางพอนะคะ คนวันจันทร์เรามาเริ่มกันที่เดือนมกราคมนะคะ ในช่วงของเดือนมกราคมเนี่ย ต้องพูดได้เลยว่าเป็นเดือนที่คนวันจันทร์เนี่ยอาจจะ เป็นเรื่องของการเขาเรียกเป็นเดือนที่มีความชัดเจนนะคะ ในเรื่องของเอกสารสัญญานะคะ ในเรื่องของการ เช่าซื้อหรือว่าเป็นการ ทำธุรกิจธุรกรรมที่มีเอกสารเข้ามาเกี่ยวข้อง ดังนั้นช่วงมกราเนี่ยถามว่าทำการมงคลอะไรได้ไหม บางดวงก็อาจจะได้ แต่ถ้าในแนวทางของทาโร่เนี่ยแนะนำว่าให้ละเว้นนะคะ น่าจะเป็นเรื่องของเอกสารสัญญาการเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะคะ ขึ้นลงขึ้นศาลนะคะ หรือจะเป็นเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องซะมากกว่า ยังไม่ใช่เดือนที่ดีที่สุดของคนที่เกิดวันจันทร์ที่จะทำการมงคลใดๆนะคะ แต่ถ้าคุณน่ะอยากทำเกี่ยวกับเรื่องของการต่อสัญญา การเช่าซื้อ หรือว่าสนใจตึกเนี่ยอยากไปเซ้ง อยากได้แบบฤกษ์ดีๆในการไปเซ้งจะได้อยู่ เขาเรียกว่าจะได้เป็นแหล่งทำมาหากินก็อาจจะเป็นช่วงของมกราเพราะมันเป็นด้านเอกสารสัญญากฎหมายนะคะ มากกว่าเนาะ ถือว่าไม่ใช่เดือนที่ดีที่สุดที่จะต้องทำการมงคลใดๆนะคะ พอเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่ดีค่ะ ที่คุณสามารถเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจไปทำงานในต่างประเทศ ถือว่าเป็นเดือนที่ดี เดินทางดี เดินทางปลอดภัยนะคะ รวมถึงนะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาเนี้ยสามารถทำใน เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนทำอะไรใหม่ๆ การลงทุนด้านการศึกษา การลงเรียนอะไรใหม่ๆนะคะ การย้ายถิ่นฐานเพื่อการศึกษาจะไปในทิศทางที่ดีค่ะ ถือว่าเป็นฤกษ์เดือนที่ดีนะคะ เดือนกุมภาเนาะนะคะ ด้านการงาน การเริ่มต้นงานใหม่ๆ การโยกย้ายงานในเดือนนี้จะเป็นสิริมงคลค่ะ ถือว่าเป็นฤกษ์เดือนที่ดี ดวงดี ฤกษ์สะดวกที่ดีนะคะ ต่อมาค่ะ คนวันจันทร์ในเดือนมีนาคมนะคะ ถือว่าดีเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดร้านใหม่นะคะ เปิดธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงของมีนาทำได้นะคะ การลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆทำได้ การขยับขยายธุรกิจทำได้ การเปิดฤกษ์เปิดชัยเพิ่มเมนูนะคะ หรือว่าสร้างอาชีพเสริมเป็นฤกษ์ที่ดีทำได้ค่ะ การลงเสาเอกเป็นเดือนที่ดีด้วยนะคะ มีนาหรือว่าจะเป็นการขึ้นบ้านใหม่ก็โหดียอดเยี่ยมทำได้เลยค่ะ มีชัยไปกว่าครึ่งเป็นเดือนที่เป็นสิริมงคลด้านการงานโดยเฉพาะเลยนะคะ เปิดร้านใหม่ยิ่งดีค่ะ เข้าสู่เดือนเมษานะคะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเงินค่ะ เป็นเดือนโชคลาภ ดังนั้นเดือนเมษานี้คนวันจันทร์สามารถใช้เดือนนี้ในการเขาเรียกว่าเปิดออมนะคะ เปิดออมบัญชีเล่มใหม่นะคะ เปิดกระเป๋าสตางค์ใบใหม่ได้ รวมถึงการลงทุนทำอะไรใหม่ๆก็จะเป็นเกณฑ์ดีนะคะ เป็นช่วงที่ลงทุนทำอะไรจะได้กำไรในช่วงของเมษาเนาะ แล้วในเดือนเมษานี้ผุดธุรกิจใหม่ๆนะคะ หรือว่า ศึกษาเกี่ยวกับองค์ความรู้ด้านการเงินการทองการหุ้นนะคะ ก็ไปในทิศทางที่ดีค่ะ และมีโชคมีลาภด้วยนะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่ดีในช่วงของเมษายนค่ะ พอเข้าสู่พฤษภาเดือนนี้นะคะ คนวันจันทร์ดวงการเงินยังคงอยู่ดีมีสุขนะคะ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเด่นดังด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะ ค้าขายที่ดินนะคะ รวมถึง การได้รับเงินปันผล การได้แบ่งทรัพย์แบ่งสินทางมรดก การขายที่ได้นะคะ หรือว่าธุรกิจการค้าต่อยอด เปิดร้านใหม่ๆในช่วงของพฤษภาดีนะคะ ธุรกิจได้กำไรไม่ค่อยขาดทุนสักเท่าไหร่ ถือเป็นเดือนดีค่ะ วงเงินเต็มเลยนะคะ ยื่นกู้เงินมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในเดือนพฤษภานะ แล้วก็ ลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆทั้งในประเทศและต่างประเทศถือว่าดีค่ะ เงินต่อเงินสร้างเม็ดเงินการเงินมหาศาลจริงๆแล้วเดือนพฤษภาเนี่ยคาบเกี่ยวกับเดือนเมษาดังนั้นเมษากับพฤษภาเป็นดวงเด่นมากๆในเรื่องของการลงทุนทำอะไรใหม่ๆด้านการเงินการทองนะคะถือว่าดีมากๆค่ะเสี่ยงโชคลงทุนใหม่ทำได้นะพอเข้าสู่เดือนมิถุนายนนะคะมิถุนาเป็นเดือนด้านของความรักความสัมพันธ์เดือนนี้นะคะมั่นหมายสู่ขอนะคะ คลอดน้องข่าวดีการตั้งครรภ์นะคะการแต่งงานเลิกแต่งงานถือว่าดีค่ะการเปิดร้านอาหารการเปิด Delivery เกี่ยวกับของกินนะคะไปในทิศทางที่ดีค่ะร้านเสริมสวยดีค่ะการเดินทางขยับขยายนะคะเกี่ยวกับเรื่องของพวกรีสอร์ทนะคะถือว่าดีนะคะการจะไป ติดต่อในเรื่องของการงานจะมีเมตตามีดวงอุปถัมภ์ที่ดีเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ดีในช่วงของเดือนมิถุนายนนะคะ คนวันจันทร์ไปต่อที่เดือนกรกฎาคมนะคะ ช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นช่วงที่บอกเลยว่าต้องพักก่อน ยังไม่ควรลงทุนทำธุรกิจธุรกรรมต่อสัญญาเช่าซื้อ ซื้อขายใดๆทั้งสิ้น กรกฎาคมเป็นเดือนที่อาจจะเขาเรียกว่าดวงไม่ค่อยเข้าข้าง นัดหมายมีการเลื่อนนะคะ ตั้งใจจะซื้อสิ่งนี้ก็ซื้อไม่ได้ โดนตัดหน้า หรือแม้กระทั่งคุณจะไปดีลงานกับใครก็มีเกณฑ์ไม่ประสบความสำเร็จในช่วงของเดือนกรกฎานะ กรกฎาไม่ควรทำนะคะ ต่อมาเป็นช่วงของเดือนสิงหานะคะ สิงหาทำได้เลยนะคะ ข่าวดีเรื่องของการตั้งครรภ์ การแต่งงาน การมั่นหมาย การสู่ขอนะคะ การเข้าพบผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อที่จะให้ผู้ใหญ่เนี่ยสนับสนุนอะไรก็ตามจะไปในทิศทางที่ดี ผู้ใหญ่เมตตาดีค่ะ สิงหาเป็นเดือนที่ดีมากๆที่คนวันจันทร์เนี่ยจะใช้เดือนนี้นะคะ ในการที่จะประกอบกิจการค้าใดๆ ลงทุนทำธุรกิจด้าน เขาเรียกว่า ไร่นาสวนนะคะ พืชผักสวนครัว ลงทุนปลูกต้นไม้ใหม่ ลงทุนปลูก เกี่ยวกับเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรดีนะคะ ไหว้พระแม่โพธิ์ศพนะคะ ปลูกข้าวก็ดีนะคะ สวนนะคะสร้างกำไรนะคะ ถือว่าเป็นการ คือเขาเรียกว่าดวงแม่คุ้มครองแม่ เขาเรียกว่า Earth of Mother อะไรเงี้ย นั่นหมายความว่าดวงของคุณในช่วงของสิงหาเนี่ย เป็นเดือนที่ดีที่สุด ทำการมงคลทุกอย่างดีมากๆค่ะ มีดวงดีมากๆคือสิงหานะคะ พอเข้าสู่เดือนกันยายนนะคะ กันยายนอาจจะต้องมีเกณฑ์ในเรื่องของ การเงิน คุณอาจจะโดนคนยืมเงินนะ หรือว่าการทำบุญใหญ่อะไรแบบนี้นะคะ มีเกณฑ์การเสียเงินที่ผ่านการกลั่นกรองความคิดคือเงินจะออกจากกระเป๋าของคุณน่ะ มา2แนวทางคือคนมายืมกับ2การทำบุญใหญ่นะคะ ถามว่ากันยายนนี้ประกอบกิจการค้าทำธุรกิจเป็นเดือนมงคลไหม กันยายนไม่ใช่ดีที่สุดอะค่ะ ก็เลื่อนผ่านไปดีกว่า น่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายกฎกติกามารยาทนะคะ เป็นเรื่องของ เงื่อนไขอ่ะ ดังนั้นคำว่ามีเงื่อนไขแล้วก็ไม่ควรทำอะไรในช่วงของเดือนกันยา มันก็อาจจะติดขัดไปได้บ้างนะคะ ต่อมาในช่วงของเดือนตุลาค่ะ เดือนตุลาคนวันจันทร์ถือว่าดีค่ะ ในด้านของการนำเข้าส่งออกนะคะ ธุรกิจใหม่ๆ เป็นการติดต่อระหว่างประเทศนะคะ การศึกษาต่อต่างประเทศ การเดินทางไปหางานทำในต่างประเทศ ไปในทิศทางที่ดี เป็นเดือนมงคล เป็นเดือนที่เราจะได้เดินทาง การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงจะนำพาซึ่งความสำเร็จในอนาคตที่ดีค่ะ การตัดสินใจที่จะไปปักหลักสร้างถิ่นฐานต่างแดนก็ถือว่าดีค่ะ เป็นเดือนดีนะคะ ที่คุณจะเคลื่อนย้ายดวงชะตาค่ะ ต่อมาพฤศจิกายนนะคะ ดีค่ะ พฤศจิกายนทำการมงคลทุกประเภทได้นะคะ ในด้านของการงานนะคะ การลงเสาเอกการเปิดร้านใหม่ได้ทุกประเภทนะคะ การออกรถใหม่นะคะ การเดินทางไปลงทุนในที่ไกลๆ ถือว่าทำได้ค่ะ ดีค่ะ การเดินทางแล้วดีนะคะ ต่อมาธันวาคม เป็นเดือนแห่งความชื่นมื่นของคนวันจันทร์ นั่นหมายความว่าธันวาคมนั้นเป็นเดือนที่คนวันจันทร์จะมีข่าวดีเรื่องของการตั้งครรภ์ คนโสดพบเจอคู่แท้นะคะ คนมีคู่อาจจะได้พูดคุยในเรื่องของวันสำคัญ การมงคลสมรสในอนาคต รวมถึงคลอดน้องเดือนธันวาถือว่าเป็นสิริมงคลมากๆนะคะ ทั้งคนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกด้วยนะคะ แล้วธันวาเป็นเดือนแห่งการเกี่ยวกับการซื้ออสังหาริมทรัพย์ ซื้อรถใหม่ซื้อบ้านใหม่นะคะ การสร้างครอบครัวใหม่นะคะ การท่องเที่ยว การไปเที่ยวในที่ที่ไม่เคยไป ถือว่าเป็นเดือนที่ดีในการทำงานมงคลได้ทุกรูปแบบนะคะ ทำงานมงคลความชื่นมื่น แต่ไม่ควรทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ น่าจะเป็นเรื่องของความสุข ความสัมพันธ์มากกว่าบุตรบริวาร นำพาข่าวดีชื่อเสียงมาให้ก็จะเป็นช่วงของเดือนธันวาคมนะคะ ดังนั้นในเดือนธันวาคมทำธุรกิจธุรกรรมได้หมดทุกอย่าง แต่เน้นไปด้านของความสุขจะดีที่สุดนะคะ งานแต่งงานงานมงคลงานขึ้นบ้านใหม่ การเปิดกระเป๋าสตางค์ใบใหม่นะคะ การซื้อรถป้ายแดงนะคะ การซื้อมอเตอร์ไซค์คันใหม่นะคะ การซื้อบ้านใหม่ การไปเที่ยว ในต่างประเทศครั้งแรกก็สามารถเขาเรียกว่าเปิดฤกษ์เปิดชัยใช้เดือนธันวาเป็นการเดินทางก็จะปลอดภัยแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ อันนี้เป็นภาพรวมของคนวันจันทร์นะคะ ในช่วงของปี 2566 เรากำหนดเป็นเดือนดีเดือนสะดวกนะคะ แต่ไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นวันไหนเนาะ เพราะคนวันจันทร์อาจจะต้องมีรายละเอียดเรื่องของวันเดือนปีเกิด ลองเทียบกับปฏิทินค่ะ เขาถึงได้เรียกว่านี่คือฤกษ์สะดวก เอาสะดวกเข้าว่า เอาเดือนดีเข้าว่า วันไหนเอาที่เราสะดวกอีกทีหนึ่งนะคะ ฟังไว้เป็นแนวทางค่ะ ไม่ได้ทำให้คุณจะต้องแบบว่าสับสนอะไรเนาะ เอาเป็นว่าคุณชอบในการ หาฤกษ์ในการทำบุญทำสิ่งดีๆแบบไหนนะคะ คุณก็เอาไปอ้างอิงหลายๆแบบ แล้วก็เอาที่เราสะดวกที่สุดสบายใจที่สุด เราเป็นผู้ที่จะต้องขับเคลื่อนนะคะ ดังนั้นถ้าเราสบายใจทุกอย่างมันก็จะปลอดโปร่งไปด้วยค่ะนะคะ จะได้มีทางเลือกได้หลายๆทางในเดือนดีๆแบบนี้นะคะ ฝากไว้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ติดตามได้ที่ Facebook ครูวาดดูดวงยิปซีมิติจันทร์หรือใครอยากทักถามดูดวงส่วนตัวได้ที่ Facebook ครูวาดดูดวงยิปซีมิติจันทร์นะคะ ส่วน LINE ID อยู่ทางหน้า YouTube แล้วอยู่ด้านบนนะคะ ลองไปดูข้างบนได้เลยสำหรับวันนี้อาจารย์วาสนาลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามมีความสุขตลอดทั้งปีนะคะ และให้เป็นเดือนดีๆของคุณทั้งปีก็แล้วกัน สวัสดีค่ะ